ไบร์ท วชิรวิชญ์และ ใหม่ ดาวิกา เตรียมสร้างความปังในงาน THE BOF500 Class of 2024 ถือเป็นการตอกย้ำอีกครั้งถึงบทบาทสำคัญในฐานะผู้ทรงอิทธิพลด้านแฟชั่นระดับโลกสำหรับคู่ซูเปอร์สตาร์สุดฮอต ไบร์ท วชิรวิชญ์ ชีวอารี และ ใหม่ ดาวิกาโฮเน่ ที่ล่าสุดเตรียมบินลัดฟ้าไปสร้างปรากฏการณ์ความปังให้กับวงการแฟชั่นอีกครั้ง โดยทั้งคู่มีคิวเข้าร่วมงานกาลาสุดยิ่งใหญ่ THE BOF500 Class of 2024 ซึ่งเป็นการรวมตัวของบุคคลสำคัญด้านแฟชั่นระดับโลก โดยไบร์ทและใหม่ติดโผรายชื่อศิลปินที่ได้รับการยอมรับมากที่สุด ในฐานะของลิสต์การจัดลำดับผู้ที่ทรงอิทธิพลบนโลกแฟชั่น ที่ไม่ได้มีดีแค่หน้าตาและเสน่ห์อันเหลือล้น แต่ทั้งคู่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ในสังคมอีกด้วย อีกทั้งยังเห็นได้จากการที่ไบร์ทและใหม่ยังคงยืนหนึ่งมีจำนวนผู้ติดตามทางอินสตาแกรมสูงสุดในประเทศไทยนั่นเอง โดยงานนี้จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่วันที่ 28 กันยายน 2567 ณ แชงกรีล่ากรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญของทั้งคู่บนโลกแฟชั่นที่น่าจับตามองอย่างมากเลยทีเดียว วชิรวิชญ์ ชีวอารี เกิดวันที่ 27 ธันวาคม พ.ศ. 2540 ชื่อเล่นไบร์ทเป็นนักแสดงนักร้องนายแบบพิธีกรชาวไทยมีเชื้อสายไทยจีนอเมริกัน มีชื่อเสียงจากการรับบทเธอฟอร์แคสสินเชื่อ รักแลกเงิน เพราะเราคู่กัน2 Getter The Series และบทไทม์จากซีรีส์เรื่อง F4 Thailand หัวใจรักสี่ดวงดาว เขาเป็นหนึ่งในศิลปินที่มีผู้ติดตามมากที่สุดในโซเชียลมีเดียจากประเทศไทย เขาเป็นผู้ก่อตั้งสินค้า Astro Star และเอเจนซี่ Cloud 9 Entertainment เขาได้รับรายชื่ออยู่ใน Forbes 30 Under 30 ภายใต้หมวดความบันเทิงและกีฬาแห่งเอเชียในปี 2567 ดาวิกาโฮเน่ เกิดวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2535 ชื่อเล่นใหม่เป็นนักแสดงนางแบบและนักร้องลูกครึ่งไทยเบลเยียม อดีตนักแสดงสังกัดสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ปัจจุบันเป็นนักแสดงอิสระ เธอโด่งดังจากภาพยนตร์เรื่องพี่มาก พระโขนง เธอได้รับรางวัลหลายรางวัลจากผลงานของเธอ ได้แก่นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากงานรางวัลภาพยนตร์ไทย ชมรมวิจารณ์บันเทิงนักแสดงหญิงยอดเยี่ยม 2 ปีติดต่อกันจากรางวัลสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทย และนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากรางวัลภาพยนตร์แห่งชาติสุพรรณหงส์ครั้งที่ 25 จากภาพยนตร์เรื่องฟรีแลนซ์ ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอในปี 2566 เธอได้รับรางวัล Best Global Teleplay Leading Actress จาก Global Arts and Television Heading Award ครั้งที่ 36